6 วิธีถนอมผ้าเบรก ยืดอายุการใช้งาน ปลอดภัยทุกการขับขี่ 1. ทำความสะอาดจานเบรก เป็นประจำควรล้างจานเบรกด้วยน้ำยาทำความสะอาดอุปกรณ์เบรก เพราะจานเบรกต้องเจอกับเศษฝุ่นเศษดิน หากปล่อยไว้นานๆ ฝุ่นจะแข็งตัวทำให้เวลาเราเหยียบเบรก จะยิ่งกินผ้าเบรกมากขึ้น 2. ขับขี่อย่างมีสติและระมัดระวัง การขับรถเร็วหรือประมาท อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้น ควรขับขี่อย่างมีสติระมัดระวัง ไม่ขับรถเร็วเพื่อลดการใช้เบรกฉุกเฉิน 3. หลีกเลี่ยงการเหยียบเบรกแช่การเหยียบเบรกแช่นั้น มักใช้เมื่อเวลาขึ้นเขาลงเขา ซึ่งจะทำให้ความร้อนของจานเบรก และผ้าเบรกสูงขึ้นจากการขับขี่ ทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกลดลง หรืออาจทำให้จานเบรก หรือผ้าเบรกเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ 4. ตรวจเช็คผ้าเบรก เป็นประจำควรหมั่นตรวจสอบผ้าเบรกสม่ำเสมอ ด้วยวิธีง่ายๆ เช่น ถ้าเหยียบเบรกแล้วรู้สึกว่าแป้นเหยียบต่ำกว่าปกติ สันนิษฐานได้เลยว่าผ้าเบรกหมด หรือถ้าไม่แน่ใจจริงให้ปรึกษาช่างผู้ชำนาญจะดีที่สุด 5. ดูแลอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เป็นส่วนประกอบของระบบเบรก นอกจากผ้าเบรก แล้วอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เป็นส่วนประกอบของระบบเบรก ก็มีความสำคัญเช่นกัน เช่น ลูกยาง ลูกสูบเบรก ลูกยางกันฝุ่น หรือลูกยางแม่ปั๊มเบรก เป็นต้น ควรทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ถอดออกมาล้างพร้อมตรวจสอบว่ามีจุดไหนที่รั่ว ชำรุดหรือฉีกขาดหรือไม่ เพราะถ้าหากอุปกรณ์เหล่านี้เสียหายหรือชำรุด จะส่งผลกระทบทำให้เบรกและผ้าเบรกมีปัญหาได้ 6. เติมลมยางให้เหมาะสม ลมยางที่เหมาะสม จะช่วยให้ระบบเบรกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยลมยางที่ดี ควรมีความดันลมยางตรงตามกำหนด ไม่ทำให้ยางแข็งหรืออ่อนมากจนเกินไป เพราะจะทำให้ผ้าเบรกทำงานหนักมากขึ้น